โอ้วานี่บซินนี่ยเคยจะได้ออางานเลยวสิไหเคยจะได้อองงานเลยในหสบายดีทุกคนไปได้โฮมงานกันแตหึงเนาะงานกต่หึงไม่ได้เห็นหน้าเห็นโนดนะเท่านี่คือเด็กเกบซินเดินส่ดมาเดินส่งเลาเขากัสีมได้บาซินปิดๆกูได้นีนะกูไ้ลอยละมัมละเต็มของยุคของกิน่ะ อีเง้ยงตลอดีตนเทากกแล้วเอากลับถึงไทยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนนี้กะไปเดินทางขึ้นป้าทุกคนเวันนี้สิไปซอยดองเซลนะวันนี้เซลสิีเอาไม่ไปในผ้าานผ้าแน่สบายดีทุกคน ไปได้โฮมงานกันแต่มหึงเนาะไปได้เห็นหน้าเห็นโนดนะเท่าขึ้นเยอะเลยทุกคนเลยเท่าขึ้นเยอะปะมีได้ไปป้าทุกคนวันนี้ไปไปดองเนาะขอเฮาเมืองทุกคนเถอะขอเฮาเมืองทุกคนเลยขอโอกาสแบบเซี่ยวเซล่ยแบบทีมงานสายป้าคือกันได้ทุกคนเพิ่นเพิ่นสายพีซีพีได้เพิ่นได้สายพีซีพีนะเพิ่นได้อันเอาเมย์ทุกคนเลยแต่งดองนะก็เลยไปซอยดองเพิ่นแล้วก็เพิ่นโซนไปกิน โซ่จูจบ <laughs> เป็นร,รันงูองกลทุกคนนะมามาชโลนบอสินนะตอนนี้บอสินจกักอยูย่ในคนนะจักเอ็ดอย่างเด้อเห็นยังเลยเฮ้ยฮะเฮาไปใช่ก็ได้บอสินนะเฮ้ยฮะ <laughs> <า>ม,มีได้ปิ <laughs> โอ้ทุกคนนี่บอสินนี่แบบผู้สาวมากขึ้นนะยึดเฮาไป่ายก็มีเฮาเฮาจังดีนะมีเฮาเฮาขึ้นจังกดี เอาทุกคนเลยจักน้อยนะทาบอสินจักน้อยกะสิได้เดินทางและสุมห้ากะเอาโทรศัพท์่ายทุกคนในกล้องตายนะห้าป่ามีแล้วกล้องต่ายลงมาแล้วกัพอดีผ่านผ้ามาโซดเลยกะสิไปเลยทุกคนเลยบ้านน้าขามบ้านดงนาขามดงหน้าขามที่จะไปซอยดองกับทุกคนเลย ทาบระสินจักหน่อยเนาะโอ้เสียเวลาเลยนาะหมอนี่เนาะผู้สาวบระสินก็ได้เบึกบึกส่องส่องมาก็จักหน่อยทุกคนนี่น้ามาเดี๋ยเชิญเลยเด้สาววันเลือนี่นะฮะสาววันเหนียวนว่าโอ้นี่คือเด็กๆด็กประสินเล้เนี่ กมาดินส้าเากัมได้วัคซีนปิดๆู้ได้นี่นะคู้ไดนี่นะมาเฮ้ยคำอธิบายด้วยเฮ้ยกาลังอานานเด้อว่าสี่คนมีเกว โอ้ผมว่านี่บ่อสีนเนี่ยเคยจะได้เอางานลเลยใิ่ไหมเคยจะได้เอางานลเลยใชเไหมลอกเออชาวบ้านเนี่ยย้อนมาส่งบัตท,ทุกคนเนยลยหาเลาะส่งมาซื่นอ่ามาเลยโอ้เศรษทีแต่ไม่ได้บาตเนุ๊ก <laughs>

มาแล้วก็ไปก้อนโทว์บอกว่าไปได้ไปเลยได้บ้โอ้ยโตเดี๋ยวท่าอยู่อะเฮนีะเฮิ่ไปก้อนแล้วมุ่งหน้าไปก้อนแล้วป่ะบ้ลุยลุยเห่ากันเดี๋ยวไปไปฮอดรู้จักรโมง่งเล่นคนเลยผ่านเมืองนี้นะคนละเมืองนี่ทุกคนที่รู้จักไปมันนอมันหน้าเฮาวันนี้ บรรยากาศคักทุกคนบรรยากาศดีพร้อมอันนี้จะเป็นบ้านไส้ป้นซีมทุกคน โอ้มาท่านโยคี่มอน้วันนี้นะทุกคนกายกันที่ฝุ่นกุ้มกุ้มกุ้มก้มนี่ปรสินแ้วไปนี่นะพันกุ้มกุ้มใช่ ไปไปนนทุกคนไปฮอดผู้จ้าว่ามืดนะเขาไปนอนผู้ใดทุกคนเลยเพราะว่าระยะทางไกไลเนี่ยคนละเมือกเลยทุกคนเลยคนละอำเภอทันเป็นไท่กันแม่นบอกไ,ได้ป่ะสิว้วา,ววาทุกคนเดือดตวดมาเลยทุกคนมีเห็นโหลยละโอ้วตู้ถังบ้านเฮาหนึ่ลึกสิลีนะขว <c oughs> <c oughs> ันเดี๋ยวมันก็ทุกคน,นอ๋อตา กะต่อสิทุกคนเลยมานี่ก็พาบอสินมาเสริม้อ,อก่อนนะว่าเลอะสุดทุกคนไปงานโดนนะี่วิธีตัดเลยา <laughs> มาหาเลอะแถวตลาดเลยทุกคนเลย,ลยลไปงานโดนทั่วโลกของข้อยนะั้นเช็ดจมบซีบบ๊อกด้วยใช่โอเคตอนนี้นะ ่งได้เลยอ๋อสีขาวทุกโอ้บสินสีขาวได้ทุกคนเลอมคนกับงามไม่ได้เม้าห้ยองเก่งทุกคนเลยากกตอ้อขของเอออันนี้เขาเอิ้นเนื้อไของนิดนึงโอ้หบอสินเอา่งอีเบิกลายแท้เพื่นนี่อ้บสินนี่พิลึกเลยทังเบิกช่งเบิกเซอร์เสรมรอได้เพื่นนี่ ร็คักได้เลยอย่าใหนหั่นก้นได้เฮ้ยไปทุกคนเอาเขิงเอากระได้แล้วนะเดี๋ยววันนี้ก็สิไปเลยนาสีหอนงานแลยค้ำเลยทุกคน,น,นเลยกตเออพอดีเฮาเลยเนาะพอดีเฮ่างานเลยโอ้ยไปทุกคนโบชินอยุคข้าวคุณนะเดี๋ยวข้ากแบบสีปเลยทุกคนเลยให้ผ่านผ้าพันหน้าเลย เออเอาปุนา่นเลยปะหายสมุดตะ,ะเวนมดมาครึ่งนะตะเวนโต๊ะปีนละสามละผ่านผ้าตำลังนะ ทอดางสบายเลยทุกคนทลยทางยางครับเล้สินน้ำ้อดนะ้อดเลยทุกคนเลยนะโอ้ผ่านผ้าที่เพนเ,เคยมานนะครับมีเคยมาเนะเดี๋วา่าเคยโฮมงานน้ำกันแล้วกัน ไปชู nah, ้มาหากันได้ทุกคนเลยน่ะไปไปเบิกนิดเล็เลยคนไปเลยละกันมาหอดันเฮิร์นนันนี่ว่าจะเบาเด้วนี่จะเบาเลยจะเบาด้ยทุกคนเลยนี่ทีมงานเคยไปฮ่มงานจำกันเนี่ยเลยทุกคนเลยเป็นได้รู้ได้เมย์เนาะโอ้หลังนี้จะนู้นไปกายว่ากายไม่ได้จักไม่เหินเจ้านี่เออหลังนี้เหินใจเอาเออชิลเหินใจได้ซะมีมี่เลยมีเมย์โอ้ เดินมาสู้เม่ย,ยูพี่ทุกคนเนยบ้านดงนาคามโอ้บอสินนี่ไปสร้างตัดสุดน้ำกับมีท่านนะน,นะกระท่านหันมาหอดแล้วกันทุกคน,นเลยนะแบบันคือใหญ่โตใหญ่ะะตั้งเขาก็แพ็คเคิงอาหารสียเอาขึ้นโตขึ้นตั้งนะทางปูกะมือน้ำมืองานดอ,องแท้แท้กัน มืัอนี้นะมือเต็มงานมาแล้วกันเนาะเห็นป้มือเต็มงานมืออุ่นดองมืออุ่นดองอุ่นดองมือแรกก็คือวัาในผ่านจัดเต็มสติงเล้วเช่นเนาะโอ้ยไงกุ้งวัาสินกับในผ่านจัดเต็มสติงแล้วทุกคนเลยมือแรกนี่กันวัลสินยันไงกุ้มมือแรงไงกุ้มเนาะก็เจ้าเข้ามาหอดกับพอดีเขาเจ้ากำลังเต็มของอยู่ของกินก้อนนี้จะนัง สิบของยู่ของกินนเะนีห้่ยสุมเฮามากอะมานังเฮ้าครึงอยู่ของกินเลยนะบ่สินนี่แมนบอ๊ คนเอ้ยมากอะมาปั๊บเขาใหญ่เขาอยู่กินเมื่อเชิญละเอาแล้วหลายทัวทีอย่างเช่นได้รู้ได้เมย์กันงานดองกับทุกคนแบบเป็นบรรยากาศดีเลยติดทงหน้าเลยนะนี่เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวกะแต่ว่าท่านได้เห็นเจ้าสาวเนี่เห็นเห็นแต่เจ้าบ่าวบ้านดงน้ำคำ ฮอดกับเด็กโลอนหม้อลูกปองแล้วนู่นวสินมาฮอดกับปั๊บกินข้าวแรงแล้วได้ทุกคนเลยมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันฮะมันหลายลังค่าอยู่บ้านนี้สองงานสางานพวกโทษปั๊บมันปั๊บกันนูมืองามเพื่อจะได้มาทุกคนกินข้าวก่อนมาฮอดกัน มาด้ยจะบ้บากินล้ว่าจะา้านี่กินแล้ว่าแซ่บ่ฉพาะในพันอร่อยมากอร่อยมากเมาแลยป่านนี้ มาได้กินข้าวโฮมพาวันนี้ก็ไม่ได้โฮมพากันตะหงเลยนะนุนไม่นี้ข้าวป้านต้อกันกันตะหงนะไ <ป S 1> ม่แต่ใบฝนนุมืดฝนแล้วแล้วเลยคนนั้นก็มามามาทุากคนมีกอยมีลาบกอย ต่ละนาวได้มีในกลางทงเลยเนาะมันมีเฮิดบเลยบมีລົมแรລเ เ้ามดถุงหนึ่งแล้เท้ากันยาเลยมาเลยแตบสทเซ็ิมันเล้าปุกเล้มึงไปแทงสาวไอ้กูมาแล้วาสิแล้วได้ขาแล้วทุกคน ม่านแท้ศินมาแล้วได้ก้าวขาลซ้อมมไม่ได้ศินเขาไม่โดนซ้อมเป็นเคยเถอะลอยขาโง่ลอยขาโงขาเลยเอลกไม่ได้ แล้วก็พากันมาสอยตอโตหูประชินเฮฟเพอรนนะลอยละมัมอะไรโอ้ยมาเอ็ดเป็นสอยจุวันนี้ทุกคนเลยสอยจุขาลายสื่อของให้ทั้งตับทั้งหรือไหมบรรยากาศคือท้องหน้าเลยทุกคนเลยย่ามคำคำนะบรรยากาศดีเนะโอ้คังว่าน,นี่ย่ามฝนนี่กบเข้ามาที่ลังเฮิ่ม มากพ่อบรรยากาศแบบนี้โอ้ยพ่อายอยู่กลางท้องนาท่โคตนหนาวมันจะนอนนั่นแหละยดาวสินละมาจุอยู่คาที่เลยฝีลึกเลยนี่เลยค้ำแล้วทุกคนเลยตอนนี้ก็มืดแล้วนะมาทุกคนโอ้ตัวนั้นน่ะโลเนาะโล่หันสุกไม่ไม่กันพักเด็กเป่นพอดีเลยนะสนุกไหมนะพักไปพักกินกับั บอสินก็บเลิมอ้อแสงแน่ทุกคนนะนะบวกบอสมอมนี่ครอบละเบิดคูยู่เฮิร์ตคูนคนเลยแล้าอันนี้ครอบเมีแล้วบ้อฮะครอบเมียระเบ้อมาอันนี้โอ้ยยังมีทันไดเมียกับเว้าไประเบิดครอบเนื้อผู้ชายชนท้ายมากทำมาบอเมียระเบ้อบ้อแล้วที่กินระเบ้ออ่านนา ก็อีนะตัวนี้ก็ทำแห้งนะพอดีเนาะกับโบได้งันทุกคนได้งันแต่เอ้ยน้องมาแล้วกะแล้วนะเดี๋ยวมืออืดถึงเต้าไหมทุกคนเลยเอ้าวันนี้กัสิได้หาพักผ่อนกอดพ้นมืออืดถึงเต้าไหมนะเดี๋ยวสิบสองโมงกลางคืนนี้สีลุกโคซัดนะแน่ผ่านผ้า าสีนอนได้ทุกคนเลยสีนอนล่ะเอาเข้ามาสีนอนเนาะนอนกันเนาะเอาสินกันนั่งขึ้นหอดผู้สาวอยู่นะขึ้นหอดผู้สาวมาไกลมาไกลโอ้ยขึ้นหอดเพื่อมือมาในการสวีวักรักกันอยู่

ตาไม่ใ่ขาเป็้ตื่นมากับ้าเบิ้งพระเจ้าเฮดในยุ่นนกิน นั้นในผ่านเหมือนกันนะอ่ะสบายดีทุกคนสวยนาแล้ว่สายดีตอนเช้าๆยัางเลยครับเกีตาเขกขึ้นอาหารล้ตื้นนอนเลยกัย่าง่าขึ้นอาหารไปปุกว่าตื้นสซอยเขาก็จะมาซอยเวชเชียวนอนซอยกินซอยกินนอยกินนี่เบืองข้าวเจ้าสีราบสีทุกคนนี่อ่ลกอ ตอนนี้นะขนาดเราต้องยงแดงก็้อ่งกระโดดขึ้นนกจมงดึกยูุ่ดเขวเค่าจะไปใกล้อ่ใ 好嘛，谢谢。

พอปุ่มนึโอ้ยโอ้ยมมิดฮโอ้ยอ๋อทับแรกขอทีมระเบิดปมนูทมยามบึงมอนักระปุนเน้ปต๊่านต่นไข่เอามาแบบเลย ห้องน้ <descon fin anta> ่มนัเนี่ยลินนัดกันแล้วยืดผอมขุดจอยข่าบึกในซื้อได้ได้สูงจ่ำก้อนะสีนป่าทั้งนั้นทุกคนเนี่ยฟูขึ้นมาวันนี้นะอ่าทุกคนเนี่ยตอนนี้กะแค่ที่มาโฮมงานก็พากันนั่งครับประทานเครื่องดื่มธาตทุกคนจังน้อยสีเข้าไปผู้แหนเจ้าบ่าวสาวนะนะจังน้อยก็ได้เข้าไปผู้แห่เลยทุกคนเลย เจ้าก็มากอะลายคนได้โซนทังคู่ก็มีนางในเต้นนี่ก็มีแบบไอ้น้องไอ้นุ้งไอ้น้องมามัดแขนจัาหน่อยสิเข้าไปมัดแขนนะเป็นจินก็นกังพี่หอวพี่สาวได้มาปะผู้สาวแต่เมื่อวานนี่แหละฮะบบมียมย้ยังบบมี้ยังขอบคุณลุงดีเจเด้่ยเขาอะไรดีเจป่ะเดี๋ยวจะลองเพลงก็พี่บ้าน เลยเฮาบอสินร้องเพลงกับคอมาจากเพลงเพลงก็จัดไปสาวแรวันหน้า <c oughs> <c oughs> ได้ผ่าน่ากินฮอเมีแล้วว่านี้กะนินฮอดรูดน้อยอะ้วินฮอหมอนนี่เลยไปนวดแห้องเลยทุกคนเลยดนี้การสีข้าไปผู้แหเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวแล้วนะด้านบอสิ <c oughs> นกัเตีมแลนะได้ไปพาเอาละเยี่ยมเยี่ยมาก่อนเยี่ยมเยี่ยมกน จะเข้าผู้เห็นก็ทุกคนุกคนก็นลืมลายแล้ว,ลวนะนะข้างใน

ให้มือยนุมันไม่โค้พัดเหมให้มเสียหน้าพี่น้อยยิ้ตัวเด็กเป็นน้อยได้เจ้าไว้ิ้มตัวนขอพาขอะไยให้ด้วยให้หาลาวินให้รโจนี่มาคำเดิมาแล้มาหมดพญาพุทธพญาลักษมีเดิก้าให้ได้ห่ายเงื่อนได้ข้าวขอนยิมระาเมื่อมาพอ้เงินมาขอมาไว้นแก่เห็ระท่างเมือมพอห้เงินมาอมาไว้เห็นแก่เห็นกระช่งอะ máu ăn chuối mà ăn chuối không? có, ăn chuối có không? không

แต่ตอนี้ต่อไปเนี่เออสูเพ้นเนเจ้าอยจะางเล้วอรากจะนอาจะขน้าวตองอากะข้าวอยากข้าวเสีย่อบ้านน้าคากอ่ะอ่าบ้านน้ำไทยบ้านนทยกุ้งน้าบ้านน้่คเกข้าว

มาสินบอาไหมเฮ้ยเบาหน่อยไหมไปมุนไปมุนทุกคนนะเบาพอดีเริ่อื้มเ่เลิ ยูดีมีแห้งลำรวยลำรวยทานกันวันเยือนสองอนอ่ายูดีมีแห้งเล้อคำพูดพอดีเลเดียวมากันใหญ่เข้ายใหญ่นำแลวทุกคนเลย มาดูดูนียมัดเขยมัดเพลกันแล้วล่ะอไหมฮะินข้าวะโอมมือย้ากินข้าววะบอกมามาทุกคนกินข้าวเด้วหมือนกับ ไปเลยได้อันกินนี่นะดูเลยวันนี้กะกันดองเซลกะเรียบร้อยไปที่เรียบร้อยเลยทุกคนวันนี้กะซิเมอร์แล้วนะวนนกะอนะขออภัยพทษให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งก็พนะูดเลยเอาไม้ไหม้กะขอให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งล้วก็หาเงอร์ฮาร์คัมก็ได้ทุกคนเลยวันนี้เฮากับซีเมอร์บ้านของเฮานะขำเลยทุกคนเลยมาต่เมือ่อวานนี่ เจอกันเนอะเดี๋ยวกันหน้าพบพอๆจะไหมทุกคนเลยเดี๋ยวขึ้นป้าน้ำกันทุกคนเลยทีมงานขึ้นป้าน้ำกันเอ้าคลิปนี้กาสีเอาไว้สำนีกก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวเออมันสุกหน้ามันสุกตัวลุ้นเนาะมันสูงคนที่เซ็งคนที่ได้โฮมงานเกิดเร็วนี้ทุกคนเลยติดตามน้ำกันทุกคนเลยเอ้าคลิปนี้กาสีเอาไว้สำนีกก่อนทุกคนไปก่อนนัดเป็นนัดนัดเป็นนัดไป